สวัสดีครับ ช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่ ท่าน้ำบ้าน หัวขัวนะครับ ตอนนี้นะครับมีคนมา บริจาคนะครับ น้ำดื่มนะครับ วัยรุ่นศรีสะเกษนะครับผม นะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับ ทีมงานวัยรุ่นศรีสะเกษนะครับ กับช่องสถาพร มิวสิค Channel ครับ ได้รับการประสานงานจากผู้ใหญ่อาคมพรมดีนะครับ ผมผู้ใหญ่บ้าน บ้านอีหนานะครับ มาจากทางไหนครับเนี่ย
อันนี้จากบ้านหอยนะคะแต่ว่าทีมงานมาจากไอ้
อ๋อ
สมุทรปราการ อ่า สมุทรปราการ
อ๋อจากพี่น้องบ้านหอยนะครับจากทีมงานจากสมุทรปราการ
แม่นค่ะ จาก จากทีมงานของวัยรุ่นศรีสะเกษ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ ได้ทราบว่าทางนี้น้ำท่วมนะคะ
ครับผม
ก็เลยประสานมามันทางพี่น้องเพิ่นก็อยู่ในกลุ่มของวัยรุ่นศรีสะเกษนำ
จาก พี่น้องบ้านอีนา อ๋อ ครับผม
แม่นค่ะ อันนี้เพิ่นสิเป็นประธานใหญ่เพิ่นสิคนทางวังวังหินน่ะนะคะก็เลยมา
มองเห็นมันบ่ครับ
แม่นค่ะ แล้วก็ทีมงานก็มาทัวร์ ทัวร์ทุกที่อะนะคะ
อ่าทั่วทั่วภาคอีสานเนาะ
แม่นทั่วภาคอีสานภาคเหนืออีหยังที่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ทางสมุทรปราการนะคะ
ครับผม ครับผม
แม่นเนาะอ้ายเนาะ แม่นบ่
อืม ครับผม
ฮะ แม่นค่ะเพิ่นก็เลยว่ามามอบให้หลายที่อะนะคะ
ครับ
แม่นค่ะ ก็เลยว่าเห็นทางนี้ก็น้ำท่วมคักก็เลย มาทางฝั่งนี้นำจังซี้นะคะ
ครับ ได้เอ่อรับเอ่อประสานงานจากผู้ใดเนาะครับ
อ่าถ้ามามาจากนี้แม่นบ่ค่ะ
เป็น ครับผม
ในประสานงานนี่ก็ค่ะทางทางคนในหมู่บ้านนี้นะค่ะส่วนหนูก็เป็นคนบ้านหอย
อ๋อจาก
แต่ว่าเพิ่นก็ประสานมาอีกทางหนึ่งก็เลยมาประสานให้ที่รู้จักคนบ้านอีหนานะคะเพิ่นก็เลยได้เอามาลงแม่นค่ะ
โอเค ครับผม ครับผมครับเพจ อ่าช่อง YouTube ครับสถาพร มิวสิค Channel นะครับ ตอนนี้นะครับ เอ่อเรานะครับมารับมอบนะครับ น้ำดื่มนะครับ จากวัยรุ่นศรีสะเกษนะครับ
เออมา
ฝากด้วยนะครับ ช่องสถาพร มิวสิค Channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
อ่าเข้ากล้องครับ